พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียร ด้วยการตั้งสัตยาธิษฐานว่า จะเหลืออยู่แต่หนังเอ็นและกระดูก แม้เลือดและเนื้อในร่างกายจะแห้งเหือดไปเถิด หากผลอันใดที่พึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรง ความเพียรและความบากบั่นของบุรุษยังไม่บรรลุแล้ว ภิกษุนั้นจะหยุดความเพียรเสียมิได้เลย ภิกษุเช่นนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร เรื่องราวบันทึกไว้ในฆฏสูตรมีความว่า ครั้งหนึ่งท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะ พักอยู่ณวิหารเดียวกันณพระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ วันหนึ่งเวลาเย็นท่านพระสารีบุตรออกจากที่เร้นเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้วกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะ อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวหน้าของท่านบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ชรอยวันนี้ท่านคงจะอยู่ด้วยวิหารธรรมอันละเอียดเป็นแน่ ท่านพระมหาโมคคัลลานะตอบว่า อาวุโส วันนี้ผมอยู่ด้วยวิหารธรรมอันหยาบ อีกทั้งได้มีธรรมมีคาถาด้วย ท่านพระสารีบุตรถามว่า ท่านมหาโมคคัลลานะได้มีธรรมมีคาถากับใครเล่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ผมได้มีธรรมมีคาถากับพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านพระสารีบุตรกล่าวขึ้นว่า เดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี ซึ่งอยู่ห่างไกลนัก ท่านไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยฤทธิ์หรือ หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาหาท่านด้วยฤทธิ์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวตอบว่า ผมไม่ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยฤทธิ์ และพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มิได้เสด็จมาหาผมด้วยฤทธิ์ ทว่าผมมีทิพยจักษุและทิพยโสตธาตุอันหมดจดเช่นเดียวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงมีทิพยจักษุและทิพยโสตธาตุอันหมดจดเช่นเดียวกับผม ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า แล้วท่านได้สนทนาเรื่องอะไรกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านพระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ผมได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำว่าผู้ปรารภความเพียรนั้น หมายถึงบุคคลจะถือว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรได้เพราะเหตุใด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียร ด้วยการตั้งสัตยาธิฐานว่า จะเหลืออยู่แต่หนัง เอ็น และกระดูก แม้เลือดและเนื้อในร่างกายจะเหือดแห้งไปเถิด หากผลอันใดที่พึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรง ความเพียรและความบากบั่นของบุรุษ ยังไม่บรรลุแล้ว ภิกษุนั้นจะหยุดความเพียรเสียมิได้เลย ภิกษุเช่นนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร โมคคัลลานะภิกษุในธรรมวินัยนี้ จะถือได้ว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรอย่างแท้จริง ย่อมเป็นผู้ตั้งสัตยาธิฐานอย่างมั่นคงเด็ดเดี่ยวว่า แม้เหลือเพียงหนังห่อหุ้มกระดูก แม้เอ็นยังคงยืดโยงอยู่ และแม้เลือดและเนื้อในกายจะแห้งเหือดหมดสิ้นไปก็ตามที แต่หากผลอันพึงบรรลุด้วยกำลังแห่งความเพียรพยายาม ความตั้งใจมั่น และความบากบั่นอันเด็ดเดี่ยวของบุรุษนั้นยังไม่บรรลุ ภิกษุนั้นจักมิยอมละทิ้งความเพียรเป็นอันขาด ภิกษุมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่เช่นนี้แลย่อมชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร ผู้ไม่ยอมหวั่นไหวต่ออุปสรรค ไม่ยอมแพ้ต่อความเหน็ดเหนื่อย และไม่ย่อท้อต่อทุกขเวทนาอันเกิดแก่กายและจิตใจ เพราะเขามุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง เพื่อให้บรรลุถึงจุดหมายอันสูงสุดที่ควรบรรลุ ด้วยความเพียรพยายามที่ไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมได้ คำตรัสนี้สะท้อนถึงแก่นแท้ของความเพียรในพระพุทธศาสนา คือความแน่วแน่และอดทนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นคุณธรรมอันประเสริฐที่ทุกผู้ทุกคนควรเจริญให้เกิดขึ้นในตนเอง หากปรารถนาจะก้าวพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ท่านพระสารีบุตรกล่าวขึ้นว่า อาวุโส เปรียบเสมือนก้อนหินเล็กๆ ที่บุคคลนำไปเปรียบกับขุนเขาหิมพานต์ฉันใด เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเรากับท่านมหาโมคคัลลานะก็ฉันนั้น เพราะแท้จริงท่านมหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์และอานุภาพมาก ท่านพระสารีบุตรกล่าวขึ้นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนว่า อาวุโส เปรียบเสมือนก้อนหินเล็กๆที่บุคคลนำไปเปรียบเทียบกับขุนเขาหิมพานต์อันยิ่งใหญ่และมั่นคง ฉันใด เมื่อเรานำตัวเราไปเปรียบเทียบกับท่านมหาโมคคัลลานะก็ฉันนั้นเช่นกัน เพราะแท้จริงแล้วท่านมหาโมคคัลลานะเป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยฤทธิ์อันไม่มีประมาณ ทรงไว้ซึ่งอานุภาพอันใหญ่หลวงเหนือสามัญญบุคคล อย่างหาที่เปรียบมิได้ ความสำเร็จทางจิตที่ท่านได้บรรลุทำให้ท่านสามารถกระทำสิ่งที่เกินขอบเขตแห่งความเข้าใจ ของผู้คนทั่วไป เป็นเสมือนเสาหลักแห่งธรรมที่ตั้งมั่นและมั่นคงด้วยความเพียร ความบริสุทธิ์ และคุณธรรมอันหาที่ติไม่ได้ ถ้อยคำนี้สะท้อนถึงความนอบน้อมและความเคารพอย่างลึกซึ้งของท่านพระสารีบุตรที่มีต่อพระมหาโมคคัลลานะ แม้ท่านพระสารีบุตรจะได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านปัญญา และการเป็นกำลังสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา แต่ก็ยังยอมรับในความสามารถอันยอดเยี่ยมของพระมหาโมคคัลลานะอย่างแท้จริง เป็นคำกล่าวที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของทั้งสองพระอรหันต์ในฐานะผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวตอบว่า อาวุโสเปรียบเสมือนก้อนเกลือเล็กๆ ที่บุคคลนำไปเปรียบกับหม้อเกลือใหญ่ฉันใด เมื่อผมเปรียบเทียบตัวเองกับท่านพระสารีบุตรก็ฉันนั้น เพราะแท้จริงท่านพระสารีบุตรเป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชมเชยและยกย่องไว้มากมาย โดยทรงกล่าวไว้ว่า ภิกษุผู้ถึงฝั่งคือพระนิพพานเป็นผู้เยี่ยมด้วยปัญญา ศีลและความสงบใจ นั้นคือท่านพระสารีบุตร อ้างอิงจากพระไตรปิฎกอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม 26 หน้า 757 ถึง 759